สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัญญารีนา วันนี้จะพามาเยี่ยมชม ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างประชาชนูปถัมภ์ค่ะ ตัวอย่างเครื่องดื่มที่เราสามารถนำไปทำเองได้ และไม่ยุ่งยาก เช่น อิตาเลียนโซดา มีเพียงแค่ไซรัป น้ำผลไม้ โซดา และน้ำแข็ง เราสามารถชงเป็นเครื่องดื่มจำหน่ายได้ค่ะ หนูและเพื่อนๆ ยังเรียนรู้วิธีการชงเครื่องดื่มต่างๆ เช่น กาแฟ ชาไทย ชาเขียว และโกโก้ค่ะ สามารถนำความรู้ไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ค่ะ